ชุมชนนะครับ ระดับน้ำที่ชุมชนชุมชน วัดสุปัตตนารามนะครับ ดูนะครับ ระดับน้ำยังไม่ลดเลยนะครับ ชาวบ้านเดือดร้อนนะครับ ชุมชน ข้างวัดสุปัตตนารามนะครับ อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี ดูระดับของน้ำมูลนะครับ ยังไม่ลดเลย นี่ครับซอย ซอยข้างวัดสุปัตตนาราม ดับแม่น้ำมูล ฝั่งทางนี้ก็เป็นฝั่ง ของแม่น้ำมูล ใต้สะพานแม่น้ำมูล นะครับ สะพานเสรีประชาธิปไตย แต่ตรงถนน เส้น ติดกับวัดสุปัตนะครับ เลียบแม่น้ำมูล ระดับน้ำได้ลดลง เรียบร้อยนะครับ รถขับได้ แต่ ในชุมชนใน บ้าน อะไรนะ บ้านบุงกาแซวเหรอครับ บ้านบุงกาแซว ระดับน้ำเนี่ย ชาวบ้านยังได้รับความเดือดร้อนอยู่นะครับ ข้างวัดสุปัต อันนี้วัดสุปัตตนาราม ระดับน้ำลดแล้ว อันนี้ช่วงนี้ช่วงพักเที่ยงพักเบรก นี่ครับแม่น้ำ แม่น้ำมูล บรรยากาศ ถนนเลียบวัดสุปัตตนาราม ระดับน้ำก็ลดลง พอประมาณนะครับ ซึ่ง ตรงถนน รถสามารถขับได้แล้วครับ แต่ว่า ตรงในชุมชนข้างวัดสุปัตระดับน้ำยังไม่ลดนะครับ แล้วก็ฝั่ง ฝั่งตรงกันข้ามนะครับ ตรงข้ามกับวัดสุปัตตนารามก็ จะเป็นฝั่งวารินชำราบนะครับ ฝั่งทางบ้าน บ้านอะไรเนี่ยบ้านหาดสวนยา บ้านท่าบักบังนะครับ บ้านลับแลอะไรต่างๆนะครับ บ้านหาดสวนยา ระดับน้ำ ก็ยังไม่ลดเหมือนกันเหมือนกันนะครับ ที่ชาวบ้านที่ปลูกบ้านที่ริมแม่น้ำมูลนะครับ ก็โดนอุทกภัย รอบนี้นะครับ นี่ครับ ใต้สะพาน เสรีประชาธิปไตย สะพาน ตรงนี้อายุประมาณสองร้อยกว่าปีนะครับ สร้าง ช่วงไอ้รัตนโกสินทร์กรุงรัตนโกสินทร์นะครับ ระดับน้ำ อืม เนี่ยครับ อันนี้ใต้ ใต้ตลาด เทศบาลสามนะครับ หรือชาวเมืองบนเรียกว่า ตลาดใหญ่นะครับ ตลาดใหญ่อยู่ใน กลางใจเมืองตรง เชิงสะพานนะครับ เสรีประชาธิปไตยนะครับ สะพานที่จะข้าม ฝั่ง อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีเพื่อจะข้ามไปฝั่งวารินชำราบนะครับ ตอนนี้ ทางเทศบาลนะครับ ได้มาทำการ ซ่อมแซมปรับปรุงนะครับ เพราะว่าข้างล่าง น้ำท่วม อันนี้น้ำลดแล้วนะครับ อันนี้ดูดูระระระดับ ของแม่น้ำนะครับ อันนี้ ใต้ตลาดเทศบาลสามหรือตลาดใหญ่นะครับ ก็มีรถมาจอดได้แล้วนะครับ แต่ตรง ถนน เลียบ แม่น้ำมูลทางฝั่ง วัดหลวงนะครับ ยังไม่ลดนะครับ รถไม่สามารถข้ามไปได้ อันนี้ผมจะมาถ่ายดู ถ่ายดูเอา ระดับน้ำวันนี้นะครับ อืมระดับน้ำของวันนี้ แล้วก็จะมีช่วงเวลา ตรงจอมอนิเตอร์นะครับ เวลาตีสี่ของวันนี้นะครับ วันที่หนึ่งเดือนสิบเอ็ด เดือนพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ ช่วงเวลาตีหนึ่งระดับน้ำอยู่ที่เก้าเมตรห้าสิบเอ็ด นะครับ เก้าเมตรห้าสิบเอ็ดเซนนะครับ แล้วก็ช่วงเวลาสิบโมงน้ำก็ลดลง อีกนะครับ ลดลงเหลือ เก้าเมตรสี่สิบเจ็ดเซนนะครับ นี่ครับ อันนี้คือ ป้ายแจ้งเตือนภัย น้ำท่วมนะครับของวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับ ทาง ช่องหน่อยรวยๆก็ ขอรายงานระดับน้ำท่วม ไว้ แค่นี้ก่อนนะครับถ้าชอบ ชอบไปคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ช่องหน่อย รวยรวย FC ด้วยนะครับ ตอนนี้กำลังจะขับ ขึ้นไปบน ทาง เข้าตลาดข้างบนนะครับ ขอขอบพระคุณ ไว้นะแค่นี้ก่อนนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องหน่อยรวยรวย FC ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ